Everything I do is to protect what I hold dear! Yeah!
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ MontLeonis นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน หลายคนขอเข้ามา ผมก็จะทำให้ดูนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ผมไปเก็บข้อมูลมานะครับ มีการเล่นอยู่สองสายหลักๆนะครับ คือสาย Paladin กับ สาย Knight นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดด้านในคลิปนี้ฟังนะครับ ตอนนี้เราไปดูรายละเอียดของเจ้ามอนตะกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เอาละครับ พูดถึงอาชีพของมอนนะครับ อาชีพดั้งเดิมของมอนตะก็คือหลอดนะครับ ส่วนอาชีพรองก็คือ Paladin กับอาชีพ Knight นะครับ ต่อไปนะครับมาดูค่าพลังพื้นฐานของเจ้าหนูมอนตะกันก่อนนะครับ ค่า เอช พี ของเจ้าหนูมอนตะที่เลเวลเก้าสิบเก้านะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสิบสาม ครับ ค่า ที พี อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ค่า เอ พี อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ ค่า Attack อยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับ ค่า Magic อยู่ที่ สี่สิบสี่ ครับ ค่า Dex อยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ เอ จี อยู่ที่ สามสิบ ครับ แล้วก็ค่า Luck อยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ มาดูค่าป้องกันของเจ้าหนูมอนตะบ้างนะครับ เจ้าหนูมอนตะจะโดนฟันเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดนแทงแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดนต่อยเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดนยิงด้วยกระสุนปืนแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดนเวทแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของธาตุนะครับ มอนตะแพ้ธาตุลมนะครับ โดนธาตุลมแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้านทานสายฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของ Status Effect มอนตะกัน skill ชากับ skill Conflict ได้ครับ skill ชากันอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill Conflict กันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน Status Effect ที่มอนตะกันไม่ได้นะครับ ก็จะมีพิษ มีหลับ แล้วก็มี stun ครับ สามค่านี้ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของค่า Move ของมอนตะนะครับ อยู่ที่ สี่ ครับ ค่าจัมป์หนึ่งครับ นี่ครับ คลาสนักรบควรจะมี Move มาตรฐานก็คือ สี่ นะครับ ถ้ามี สาม นี่คือน้อยไปนะครับ มาดูในส่วนของค่า Brave และค่า Faith กันบ้างนะครับ ค่า Brave ที่ควรจะมีคือ เก้าสิบเจ็ดถึงร้อย ครับ แล้วก็ค่า Faith ที่ควรจะมีคือ เก้าสิบเจ็ดถึงร้อย เหมือนกันครับ เหตุผลว่าทำไมถึงควรมีค่า Brave เยอะและค่า Faith เยอะนะครับ คำตอบก็คือถ้าเกิดค่า Brave เยอะ มอนตะจะโจมตีแรงขึ้นครับ ส่วนค่า Faith มอนตะจะมี skill ที่ชื่อว่า Blade Blast กับ Arm Break ครับ ถ้าถามว่า สอง skill นี้มีผลยังไงกับค่า Faith นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คือยิ่งค่า Faith เยอะ skill effect ที่ติดมากับ skill นั้นนะครับ เช่น Stun หรือว่า Disable นะครับ จะทำให้มีโอกาสติดสูงขึ้นครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าเราต้องทำค่า Faith ให้สูงขึ้นครับ หัวข้อต่อไปผมจะมาแนะนำการ์ด Vision นะครับ ว่ามอนตะใส่การ์ดอะไรบ้างนะครับ ผมมีการ์ดมานำเสนอให้ สอง ใบครับ จากที่ผมไปสำรวจมาครับ ส่วนใหญ่จะใส่กัน สอง ใบนี้ครับ มาที่ใบแรกกันนะครับ ใบแรกคือ Vow of Love ครับ ใบนี้ผมไปสำรวจมาที่ สี่ ดาวหรือว่า เจ็ดสิบ นะครับ เพิ่มค่า เอช พี สามร้อยสี่สิบหก ครับ เพิ่มค่า Attack สี่สิบแปด ครับ เพิ่มค่า Magic หกสิบเก้า นะครับ ส่วน Effect เพิ่มค่า Slash Attack ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Haste อีก ห้า ครับ แล้วก็ Party Ability เพิ่มค่า Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนในตี้นะครับ เอาละครับ ต่อไปมากันที่ใบที่สองนะครับ ใบที่สองมีชื่อว่า The Road to Vengeance นะครับ ใบนี้เป็นการ์ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ส่วนข้อมูลพื้นฐานยังผมยังไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีผมจะมาแจ้งให้ภายหลังนะครับ การ์ดใบนี้ความสามารถก็คือ Effect เพิ่ม Defense บวก สิบ ครับ แล้วก็เพิ่ม Party Ability ให้กับคนทั้งตี้เลย เพิ่ม Slash Attack บวก ยี่สิบ ครับใบนี้ ในส่วนของการ์ดใบนี้ถ้าผมมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือยังไงผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับไปในส่วนของหัวข้อ Summoner ครับว่าเจ้าหนูมอนตาของเราเนี่ยควรจะใส่ Summon เป็นตัวไหนนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ผมมี Summon มาแนะนำสองตัวครับ ตัวแรกก็คือโกเลมครับ Summon ตัวนี้เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อสายแท้งโดยเฉพาะเลยทีเดียวครับ มาพูดถึงค่า status ของโกเลมที่เลเวลแปดสิบ ก่อนนะครับ ค่า เอช พี เพิ่มสูงถึง เก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เพิ่ม Attack อีก แปดสิบห้า ครับ ที พี สามสิบสอง Magic สามสิบสาม ค่า เอ พี สามสิบสาม ครับ บวก เอ จี อีก สิบ ครับผม ค่า Dex เพิ่มที่ หกสิบเอ็ด ครับ ส่วนค่า Luck หกสิบเอ็ด เช่นกัน เอาละครับ เราไปดูค่าความสามารถของโกเลมนะครับ ค่า Training Board นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของค่า Training Board ของเจ้าโกเลมนี้นะครับ ทีเด็ดของมันเลยก็คือ Man Eater ครับ เพิ่มสูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ป้องกันการแทงอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีธาตุลมแรงขึ้นด้วยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญเลยเพิ่มค่า Defense สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม เรียกได้ว่า summon ตัวนี้ทำมาเพื่อเจ้ามอนตะโดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ summon ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็คือโอดินครับ ในส่วนของค่า status max สูงสุดของโอดินที่เลเวลแปดสิบนะครับ เพิ่มค่า เอช พี แปดร้อยยี่สิบสาม นะครับ เพิ่มค่า Attack แปดสิบ เพิ่มค่า ที พี สามสิบเจ็ด นะครับ เพิ่ม Magic สามสิบสี่ เพิ่ม เอ พี สี่สิบ เพิ่ม เอ จี อีก สิบเก้า ครับ แล้วก็เพิ่มค่า Dex ห้าสิบห้า ค่า Luck หกสิบสอง ครับ สำหรับ summon ตัวนี้เหมาะแก่การนำไปใช้ใน พี วี พี มากครับ เหตุผลทำไมโอดินถึงเหมาะแก่การนำไปใช้ใน พี วี พี นะครับ คือโอดินมีค่าความสามารถคือ Man Eater สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้โจมตีเผ่ามนุษย์แรงขึ้น ซึ่งในเกมตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเผ่ามนุษย์ทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็เพิ่ม Attack สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแถมยังเพิ่มค่าหลบหลีกอีก สี่ ป้องกันการฟันสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการยิงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเหมาะมากในการนำไปใช้ใน พี วี พี นะครับ ในส่วนนี้ผมจะพูดถึง sub job ของเจ้าหนูมอนตะนะครับ ว่าควรจะติดตั้ง sub job เป็นของสายอะไรนะครับ จากการที่ผมไปสำรวจทีมญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆเว็บมานะครับ ผลปรากฏว่าเจ้ามอนตะเล่นได้สองรูปแบบครับ คือสาย Paladin และสาย Knight นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของจำนวนตัวในทีมเราด้วยครับ ว่าในตัวในทีมเรามี damage มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของความนิยมที่ผมเห็นใช้กันส่วนมากจะนิยมเล่น Paladin กันครับ แต่ในส่วนของ Knight ก็สามารถเล่นได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละคลาสนะครับ ทีละ job ว่าความสามารถของ Paladin นั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็ความสามารถสำคัญของ Knight มีอะไรบ้าง แล้วเล่นแตกต่างกันยังไง ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ หน้าที่หลักของ Paladin ก็คือการ tank มอน tank ศัตรู tank บอสครับ ส่วนใครที่ถามว่าเราจะเลือก sub job ยังไงในการตัดสินใจ ให้ดูสมาชิกในปาร์ตี้เป็นหลักครับว่าในปาร์ตี้เรามี damage พอหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า damage ไม่พอก็ให้เปลี่ยนเป็น Knight ครับ แต่ถ้าเกิดว่า damage เราพอแล้วก็ให้ใช้เป็น Paladin แทน เพราะว่า Paladin มี skill สุดป่วนที่ชื่อว่า Blade Blast skill นี้จะทำให้ศัตรูติด stun เป็นจำนวน หนึ่ง turn แถม damage ยังค่อนข้างรุนแรงอีกด้วย แนะนำให้อัพเต็มครับ skill นี้สำหรับของสาย Paladin นะครับ ไปกันที่ skill ต่อไปครับ skill นี้มีชื่อว่า Immortal Spirit ครับ เป็น skill ที่กด buff ใส่ตัวเองเป็นจำนวน หนึ่ง turn นะครับ ใน turn นั้นเราจะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นครับ รวมถึงการโจมตีเวทมนต์ทุกชนิดและ การโจมตีกายภาพทุกชนิดนะครับ ไม่สามารถทำอะไรเจ้าหนูมอนตะได้นะครับ ถือว่าเป็นสกิลที่โกงมากๆเลยครับ สกิลนี้เป็นสกิลสุดป่วนของเจ้าหนูมอนตะครับ สกิลต่อไปนะครับคือสกิล Taunting Blade ครับ เป็นสกิลโจมตีหมู่สกิลเดียวของสาย Paladin นะครับ สกิลนี้แนะนำให้อัพเต็มอีกเช่นกันครับ เป็นการโจมตีที่รุนแรงมากครับสกิลนี้สกิลหากินเลยครับ สกิลต่อไปที่ผมจะมาแนะนำก็คือ Sentry Healing ครับ เป็นสกิลกด buff และ heal ให้กับตัวเองนะครับ เป็นสกิลยื้อชีวิตให้กับเจ้าหนูมอนตะนะครับ สกิลนี้ถือว่าป่วนมากครับใน พี วี พี แนะนำควรให้อัพเต็มอย่างยิ่งครับสกิลนี้ เอาละครับ ต่อไปมาในส่วนของ Job Knight บ้างนะครับ ว่า job นี้ทำหน้าที่อะไร มีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็มีตำแหน่งอะไรควรจะอัพสกิลอะไรบ้างนะครับ หน้าที่ของ Knight นะครับ คือเป็นตัวกึ่งทำ damage ได้ครับ ถึงแม้จะทำไม่แรง แต่ก็มีสกิลสแปมหลายสกิลครับ โดยสกิลที่ผมจะแนะนำมีดังต่อไปนี้ครับ สกิลแรกก็คือ Arm Break ครับ เป็นสกิลที่ทำให้ติดสถานะ Disable นะครับ คือการใช้ action ไม่ได้ ใช้ทักษะไม่ได้นั่นเอง สกิลนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ ในการ พี วี พี หรือชนมอนต่างๆ อัพเต็มเป็นสกิลแรกๆที่ควรจะอัพเลยครับสกิลนี้ สกิลต่อมานะครับ คือสกิล ที พี Break ครับ เป็นสกิลที่ทำลายค่า ที พี ของศัตรูครับ สกิลนี้มีความสำคัญใน พี วี พี อย่างยิ่งครับ สามารถพลิกเกมได้เลย สกิลนี้ถามว่าทำอะไรได้ สกิลนี้เป็นการทำลายค่า ที พี หรือว่าค่าเวทมนต์ของสาย support นะครับ สาย support จะต้องใช้ค่านี้ในการร่ายเวทนะครับ ถ้าไม่มีค่านี้ก็จะไม่สามารถร่ายเวทมนต์ได้นั่นเอง ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันอาจมันเล็กน้อยไปหรือเปล่า มันไม่สำคัญหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เขาดุเดือดมากครับ พวกสาย support นี้จะต้องเป็นตัวที่โดนเก็บเป็นตัวแรกๆครับ เพราะว่ามันมีทั้งชุบทั้ง regen ทั้ง heal นะครับ แล้วหลังๆนี่คือ heal แรงมาก บางคนนี่ตีกัน สามสี่ turn กว่าจะตายนะครับ แล้วเจอ heal ทีเดียวเต็มหลอดก็ท้อเป็นธรรมดาสิครับ กดยอมแพ้ไปเลยก็มีครับ อย่างนี้ สกิลนี้จึงเป็นสกิลที่จำเป็นมากๆครับที่ต้องมีในสาย พี วี พี นะครับ เอาละครับ มาถึงสกิลทีเด็ดของสาย Knight บ้างนะครับ สกิลนี้ก็คือ Power Break ครับ เป็นสกิลลดการโจมตีฝั่งตรงข้าม แต่ทีเด็ดของมันก็คือสามารถฟาดหน้ากระดานครับ และโดนมอนสามตัวหน้ากระดานด้านหน้าเรานะครับ แต่ข้อเสียก็มีอยู่ว่าถ้ามีเพื่อนเราอยู่ด้านหน้า เพื่อนเราจะโดน damage ไปด้วยครับ แล้วก็โดนสแปมไปด้วยนั่นเอง ซึ่งก่อนจะใช้ก็ควรจะระวังให้ดีนะครับ ที่สกิลต่อไปนะครับ คือสกิลสายสแปมเหมือนกัน สกิลนี้จะฟาดหน้ากระดานเหมือนสกิลที่แล้วเลย โดนสามตัวเช่นกัน สกิลนี้จะเป็นการทำ damage และลดค่า magic ของศัตรูลงครับ ทำให้เวทมนต์ของศัตรูเบาลงครับ เอาละครับ มาที่สกิลสุดท้ายของสาย Knight ที่จะแนะนำนะครับ ก็คือ Speed Break ครับ สกิลนี้จะลดค่าความเร็วของศัตรูลงครับ ทำให้ turn ของศัตรู มาถึงช้าลงแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูด้วยครับ ซึ่งเหมาะมากๆเลยใน พี วี พี นะครับ แนะนำให้อัพครับ แถมยังทำ damage ได้ด้วยเป็นหน้ากระดาน เอาละครับ มาถึงส่วนของ Support Ability บ้างนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำให้ติดตั้ง สอง Ability นี้นะครับ ว่ามันดียังไงนะครับ ไปกันที่สกิลแรกกันเลยนะครับ สกิลแรกที่จะจำเป็นจะต้องอัพเต็มก็คือ Crown Prince of Leonis นะครับ สกิลนี้ถ้าอัพเต็มจะเพิ่มความแรงในการโจมตีให้กับเจ้าหนูมอนตะนะครับ ควรจะอัพเต็มอย่างยิ่งครับ และควรติดสกิลนี้เป็นสกิลแรกครับ สกิลที่สองที่ควรจะอัพเต็มก็คือ Holy Knight Protection นะครับ สกิลนี้จะเพิ่ม Max เอช พี และ Max Defense ให้กับตัวเราครับ จะทำให้เจ้าหนูมอนตะถึกมาก แล้วก็มี เอช พี ที่เยอะมากครับ เอาละครับ ต่อมาถึงสกิลน่าปวดหัวกันแล้วนะครับ สกิลนี้คือสกิลของสายป้องกันของเจ้าหนูมอนตานะครับ หลายคนคงจะสงสัยว่าไอ้สองสกิลนี้มันแตกต่างกันยังไง ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันครับ ผมจึงไปหาข้อมูลมา ปรากฏว่าข้อมูลมีดังต่อไปนี้ครับ มาที่สกิลแรก Paladin Guard ครับ สกิลนี้จะป้องกันแค่ Physics Damage เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเพิ่มพลังป้องกันสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันป้องกันแค่ Physics Damage เท่านั้นนะครับ ไม่รวมถึงเวทมนต์นะครับ ส่วนสกิลอีกอันหนึ่งก็คือ Sword Guard ครับ สกิลนี้จะเพิ่มพลังป้องกันสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าป้องกันทุกอย่างครับ ถึงแม้มันจะน้อยกว่า แต่มันป้องกันทุกอย่างเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผู้เล่นก็ต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะกันฟิสิกส์ สี่สิบห้า หรือว่าจะป้องกันทุกอย่างเลย สามสิบ นะครับ นี่แล้วแต่จะเลือกครับ ผมไม่ได้แนะนำว่าจะต้องอัพทั้งสองก็ได้นะครับ คือผู้เล่นก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับ เอาละครับ สกิลต่อไปนี้ผมจะแนะนำก็ต่อเมื่อท่านผู้ชมมีแต้มเหลือมากๆเท่านั้นนะครับ ถึงจะกลับมาอัพสกิลพวกนี้นะครับ สกิลที่ผมจะแนะนำก็คือ Killer Blade ครับ สกิลนี้จะทำการฟาดดาบไปข้างหน้าครับ ระยะโจมตีสองช่องด้านหน้าครับ ถือว่ารุนแรงมากครับ สกิลนี้แนะนำให้อัพนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครมี point เหลือก็กลับมาอัพนะครับ สกิลนี้ สกิลต่อไปที่จะแนะนำก็คือ Descript Line ครับ สกิลนี้ถ้าเกิดใครมีแต้มเหลือก็กลับมาอัพเช่นกันครับ สกิลนี้จะเป็นสกิล buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับเจ้าหนูมอนตะสาม turn ครับ แนะนำให้อัพเต็มครับสกิลนี้ เอาละครับ ในส่วนสกิลต่อไปนะครับ คือ Stone Throw นั่นเอง ถามว่าทำไมสกิลนี้ถึงอัพเต็ม เอ่อผมก็ได้พูดคุยกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นไว้อะครับว่าเอ่อว่าพวกพวกพวก you อัพสกิลนี้กันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ พวกพวกคนญี่ปุ่นเขาก็บ่นว่า ก็ในเมื่อมันปิดปา auto ไม่ได้ก็อัพอัพมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมว่าในอนาคตนะครับ มันอาจจะมีระบบสามารถเปิดปิดให้ใช้สกิลนั้นได้ครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีก็อัพไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าอัพเต็มก็การปาก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะมี damage เหมือนกันนะครับ ใช้เก็บมอนที่ใกล้จะตายในระยะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเสีย turn เดินครับ อันนี้ผมก็แนะนำให้อัพเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าแต้มเหลือนะครับ เอาละครับ เราจะปิดท้ายกันด้วย Thrustmaster ของมอนตะกันนะครับ ว่า Thrustmaster ของมอนตะทำอะไรได้บ้าง มีความสามารถอะไรนะครับ ส่วนของ Thrustmaster ของมอนตะนะครับ มีชื่อว่า Lion Amber ครับ เป็นอุปกรณ์เครื่องประดับครับ เพิ่ม เอช พี สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ แล้วก็เพิ่มค่า Defense แปด ครับ แล้วก็เพิ่มค่า Spirit อีก แปด ครับ ป้องกันเวทนั่นเอง ส่วน skill ที่ติดมากับ Thrustmaster ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า skill Roaring Cry ครับ skill นี้จะช่วยเพิ่มค่า AGI ให้กับพรรคพวกเรานะครับ เป็นจำนวน สาม turn ครับ แถม buff ซ้ำให้กับตัวเดิมได้อีกต่างหาก Max Stack สอง สองครั้งนะครับ ซึ่งเหมาะมากเลยที่จะเร่งความเร็วให้กับเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ อ้อผมเกือบลืมไปครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นคำเตือนนะครับ Ability ต้องห้ามนะครับ อันนี้คือห้ามอัพเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเล่น sub job เป็น Paladin นะครับ skill นั้นมีชื่อว่า Divine Grace ครับ skill นี้ถามว่าทำไมถึงห้ามอัพเด็ดขาด เหตุผลก็คือถ้าเกิดท่านอัพ skill นี้ไป มอนตะจะไม่ใช่สายแท้งทันทีครับ จะกลายเป็นสาย support ครับ มอนตะมันจะไปไล่ buff skill นี้ใส่ทุกคนเลยในทีม ซึ่งมันไม่ทำอะไรเลยครับ คอย buff อย่างเดียวครับ skill นี้ห้ามอัพเลยนะครับ ต้องรอจนกว่ามันจะมี patch ปิด auto skill ได้ครับ ถึงแนะนำให้อัพนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า patch ไม่มีนี่ก็ไม่ควรอัพอย่างยิ่งครับ เพราะว่ามอนตะจะไปไล่แจก buff ทุกคนเลยครับ buff คนนี้หมดมันจะเดินไปแจกอีกทีนึงครับ โอ้โห ปวดหัวสุดๆครับ ไม่แนะนำอย่างยิ่งครับ skill นี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมมาหาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันวันนี้ครับ กว่าผมจะไปหาข้อมูลมาได้ว่ามอนตะเล่นกันยังไง โอ้โห ข้อมูลหลากหลายมากเลยครับ ในแต่ละคนก็มีสายที่เล่นของตัวเอง แต่หลักๆก็จะมีสองสายที่เล่นนั่นแหละครับ ส่วนใครที่อยากจะติชมคลิปผมยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครอยากจะให้ผมรีวิวตัวไหน เมนไว้ใต้คลิปเช่นกันครับ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ กราบขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แวะเข้ามาดูครับ สวัสดีครับ